สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เหมือนเช่นเคยนะคะ เราจะมา Pick a Card กันว่าคนที่เรารักเนี่ยเขารักเราไหมหรือเขาคิดยังไงกับเรานะคะ ให้เพื่อนๆเลือกไพ่ทั้งหมด 6 กองนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เรารักหรือคนที่เราคิดถึงเนี่ยเขาคิดยังไงกับเรา ให้เพื่อนๆตั้งสมาธิและเลือกไพ่กันได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 6 กองนะคะ 1 2 3 4 5 และ 6 นะคะ เลือกไพ่กันได้เลยค่ะ เรามาดูกันกองที่1นะคะว่าไพ่กองที่1จะบอกว่ายังไง จะอธิบายหรือว่าจะบอกกล่าวเรื่องราวยังไง เขาบอกว่าไพ่กองที่1เขาบอกว่าความรักของเราเนี่ยในช่วงนี้อาจจะมีเรื่อง เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันให้ระมัดระวัง บางเรื่องบางอย่างเนี่ยอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ และบางเรื่องบางอย่างก็ต้องยอมรับความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คนที่เรารักหรือคนที่เราคิดถึงเนี่ยหรือคนที่เรามีใจให้เนี่ยเขาอาจจะ มีบางเรื่องบางอย่างปิดบังเราอยู่ ภายในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เรา เกิดสภาวะช็อกกระทันหัน หรือมีความ รู้เรื่องอะไรแบบกระทันหัน มีเรื่องช็อก เรื่องที่ต้องตกใจอะไรแบบกระทันหันนะคะ มาดูกันกองที่2นะคะ คนที่เรารักคนที่เราคิดถึงเขาคิดยังไงกับเรา เขาคิดว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเราไปในทางที่ดีขึ้น เขามีความรักให้เรา เขาอยากจะพัฒนาและเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมหรือนิสัยบางเรื่องบางอย่างที่ไม่ดี จะมีการปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อที่อยากจะแบบว่าอยากจะคบกับเราให้นานขึ้น เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือความรักของเราทั้งสองคนน่ะ ถ้าได้มีการเปลี่ยนแปลงไปคนละครึ่งทาง หรือ ยอมรับในส่วนที่ เป็นข้อเสียของกันและกันเนี่ย ก็จะมีความรักที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่กองที่3นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่3 ไพ่กองที่3เนี่ย เป็นไพ่ที่มี การเฉลิมฉลอง ความรักเป็นความรักที่สดใส นะคะ คนที่เรารัก คนที่เรารักและคนที่เรานึกถึงเนี่ย เขาก็มีความสุขกับการได้อยู่ร่วมกันกับเรานะคะ เขาอาจจะแบบช่วงนี้อาจจะมีการชวนกันไปปาร์ตี้ หรือชวนกันไปกินเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ความรักของเราจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ มาดูกันกองที่4นะคะ ว่าคนที่เรารักคนที่เราคิดถึงนะเขาคิดยังไงกับเรา ความรักจะเป็นยังไง เขาบอกว่า คนกองที่ไพ่สำหรับไพ่กองที่4นะคะ เขาบอกว่ามีเรื่องบางอย่างเนี่ยที่เขาอยากจะเคลียร์กับเรานะคะ แต่เคลียร์เนี่ยจะมีโอกาสเปิดใจกัน ได้เปิดใจเคลียร์กัน หรือได้บ่งบอกถึงความรู้สึกความต้องการซึ่งกันและกัน จะได้มีโอกาสเปิดใจกัน เคลียร์กันในสิ่งที่ค้างคากันมานานนะคะ แต่ผลลัพธ์เนี่ยจะไปสู่ในทางที่ดีขึ้น เมื่อเคลียร์กันแล้วเนี่ยจะเป็นทางที่เคลียร์ขึ้น แต่ขอให้เพื่อนๆอย่าใช้อารมณ์ในการเคลียร์นะคะ ให้ใช้สติ ให้ใช้เหตุและผลในการเคลียร์ซึ่งกันและกัน และความรักเนี่ยจะดีขึ้น มาดูกันกองที่5นะคะว่าคนที่เรารักและคนที่เราคิดถึงเนี่ยเขาคิดยังไงกับเรานะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเหมือนกุญแจ ที่เปิดทางให้ชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นหรือชีวิตของเธอดีขึ้นต่างฝ่ายต่างเป็นกุญแจซึ่งกันและกันนะคะมีการตอบโจทย์ซึ่งกันและกันได้เป็นคนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีเป็นความรักที่สดใสเป็นความรักที่ตอบสนองความต้องการซึ่งกันและกันและเป็นความรักที่พัฒนาไปในทางที่ดีมีความรักมีความ ทั้งเสริมกันทั้งด้านการเงินการงานความคิดในทุกๆสิ่งทุกอย่างเป็นความรักที่ดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่6นะคะ เขาบอกว่า คนที่เรารักคนที่เราคิดถึงเนี่ยเขาคิดยังไงกับเรา เขาบอกว่าบางเรื่องบางอย่างอ่ะเขามีความปกปิด เขายังแสดงออกมาให้เราดูไม่หมดเขาแสดงออกอีกแบบหนึ่งแต่ในใจเขาคิดอีกแบบหนึ่งคือบางเรื่องเนี่ยเขาอาจจะแสดงออกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งแต่รู้สึกลึกๆในใจเนี่ยเขาอ่ะยังมีความรู้สึกอ่อนแออยู่อาจจะมีเรื่องบางเรื่องในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยที่คบกันมาเนี่ยมีบางเรื่องเนี่ยที่ทำให้เขารู้สึกน้อยอกน้อยใจกับการกระทำของเรานะคะแต่ภายนอกเขาอาจจะดูว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นเขาไม่เป็นไรเขาไม่ได้แคร์อะไรไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ลึกๆในใจเนี่ยเขาอะมีความรู้สึกว่าเขารู้สึกเจ็บปวดหรือรู้สึกอ่อนไหวกับการกระทำในอดีตที่ผ่านมานะคะฉะนั้นแล้วควรจะมีการปรับความเข้าใจหรือมีการถามซึ่งกันและกันว่าถ้าเกิดอดีตเราทำอะไรมาไม่ดีเนี่ยเราจะแก้ไขกันยังไงให้มีการพูดคุยกันเพื่อ ที่จะหาทางออกร่วมกันให้ความรักของเรากลับมาสดใสด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอจบคำทำนายของเรื่องคนที่เรารักคนที่เราคิดถึงเขาคิดยังไงกับเรานะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักทุกๆคนนะคะและก็นำข้อคิดข้อดีๆเอาไปปรับปรุงพัฒนาความรักให้มีความสดใสและมั่นคงกันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ